ยืนแล้วทำตามผมที่ได้ไหม
อ่า
มากกว่านั้นอ้าขามากกว่านั้น
ได้ไหม อ่าขากว้างกว้าง
เอาก้มไปเอา
อ่าแขนมันตึงไหม
ในเดือนแรกเราทำไม่ได้เพราะว่าแขนมันงอเห็นไหมครับ
เออใช่
มันจะไม่ได้ป่ะมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนเลย
ให้แขนมันตึงเข้าไว้นะ
คราวนี้เราต้องการให้แขนมันตรงแบบนี้ฮะ
บีบขาไว้เอออย่างนั้นน่ะแขนมันตรง
ต้องตรงๆคราวนี้ถ้าป้ากลัวหลุดลองเอามือกำเกงไว้นี่มือกำเกงไว้เราใช้อุ้งมือดันเห็นไหมมันจะตรงละแขนมันจะตรงละอย่างเงี้ยนะ
เราต้องพยายาม กางเกง เออ ใช่ไหม
ได้ไหม
ใช่
ได้ได้
คราวนี้มันจะมีอาการตึงตรงนี้มันจะ
อืม
ตึงตึงร้อนๆตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ใช่
ใช่ไหม เราก็ค่อยๆทำไปค่อยๆทำไปค่อยๆทำทีละนิดทีละน้อยฝึกเช้ากลางวันเย็นรอบละ30 ครั้งเวลาทำป้าอย่ากั้นลมนะ
เจ็บก็ต้องทน
ใช่
อย่าต้องทน
อ่าใช่
อย่างนั้น
ถ้าเราแบมือไม่ได้เราก็จับไปกางเกงไว้ใช่ไหม
โยก จับกางเกงไว้ดันนี้แล้วเวลาป้าก้มนะป้าก้มแค่นี้ครับไม่ต้องขึ้นมาเนี่ยก้มแค่นี้โยกแค่นี้
เออโยกเอา
แค่นั้นแค่นั้น เห็นไหมแขนมันจะเริ่มตรงป้าฝึกประมาณเดือนหนึ่งแต่จริงๆแล้วแขนไว้ตรงนี้ผิดนะฮะจับตรงนี้แต่เราฝึกไม่เป็นไรเราฝึกนี้ไปก่อน
อ่าต้อง อ่า
อ่า
แต่ถ้าเราเก่งเมื่อไหร่เราขยับขึ้นมาตรงหน้าขา
หน้าขาเรา
นั่นแหละคือจุดที่ถูกต้องเอามือกำไว้
แขนอย่าให้แขนตรงตรง
คราวนี้ถ้าเกิดป้ากลัวมือลุงจะหลุดเนี่ยนะคราวนี้มีผู้ป่วยทางบ้านเนาะเขาทำสำเร็จละเขาบอกให้เอาผ้านี่นะผูกที่สะโพกนี้นะ นี่ผูกที่สะโพกนี้ เห็นไหม ผูกไว้ตรงสะโพกนี่นะ แล้วก็เอามือจับผ้าไว้อย่างนี้
อ๋อ
อย่างนี้ดีกว่านะ